โอ้เพื่อนๆดูครับ ดูต้นชาติใหญ่นะครับ เอ้ยผมผมไม่รู้ว่าภาษากลางเขาเรียกต้นอะไรนะครับ แต่ที่นี่เขาเรียกต้นชาตินั่นดูคนนะครับ นั่นคน ไอ้ต้นไม้เห็นไหมครับ ใหญ่แค่ไหนนะครับ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆกัน ปีนั้นผมมาถ่ายผมตีลังกาลง นานี่แหละ <laughs> นี่อู้ งามครับ
สวยมาก
ต้นใหญ่โอ้
ไปถ่ายแนวตั้งขึ้นไปถึงข้างบน
ดูครับ
ข้างบน
อืม สวยครับ กลมดิ่งเลยนะครับ เอ่อต้นนี้ประมาณ สองคนโอบนะครับผม ถือว่าใหญ่นะครับสำหรับคำว่าต้นชาตินะครับ เนี่ย สูงด้วยนะครับ อยู่ในนานะครับ นี่ครับ ใหญ่ ถ่ายมาให้เพื่อนๆดูนะครับ ต้นไม้ อายุหลายปีนะครับผม ที่ไม่ได้ถูกตัดนะครับ ดูลำต้นเหมือนเกล็ดเนาะ เห็นไหม อืม โอ้ น่าจะประมาณเจ็ดสิบเซนนะครับ อ่า เส้นผ่านศูนย์กลางนะครับ สุดยอดเพื่อนๆ ถ่ายมาให้เพื่อนๆดูเลยครับ นี่ นะครับ สวยงาม
มาตรงนี้เลยสวย
ย้อนแสง ถ่ายทุกด้านเลยครับเพื่อนๆ ตอนนี้เวลาแปดโมงนะครับ เจ็ดแปดโมงนะครับ แปดสิบนะครับ หน้าแปดสิบ ดูครับ วันนี้นำเสนอต้นชาตินะครับ อ่า วันนี้ไม่ได้ถ่ายต้นประดู่ <laughs> ต้นประดู่นำเสนอไปหลายหลายคลิปแล้วนะครับผม นะครับ รอแค่ความปังนะครับ <laughs> นะครับ ที่นาของ เอ่อ แฟนนะครับ นาของแม่ยายนะครับ ผมก็แค่ได้มาถ่ายรูปนะครับ ก็เป็นบุญตาแล้วครับผม เป็นบุญตาถ่ายให้เพื่อนๆได้เห็นด้วยนะครับ บางทีไม้เก่าไม้แก่ไม้ตั้งแต่สมัยโบราณมัน มันหมดไปนะเขาตัดทิ้ง เขาตัดเขาขายกันนะครับ ไม้ชาต้นนี้สวยมาก สะดุดตาเลยครับ ไอ้ต้นอะไรเนี่ย ไม่แดง อ๋อ ข้างบนเนี่ยที่เรามองขึ้นไปเนี่ยมันไม่ได้เล็กนะครับเพื่อนเนี่ยกิ่ง สามารถทำเสา เสาหน้ามุกหน้าบ้านได้เลยนะครับเนี่ยข้างบนนะครับ แต่เวลาอยากให้มันสวยเนี่ย รูปทรงโค้งๆอะไรเราไม่ต้อง ตัดไม่ต้องดัดอะไรครับให้มันอยู่งั้นแล้วก็ทาแลกเกอร์สวยมากเลย ผิวเปลือกด้วยนะครับเปลือกก็ไม่ต้อง ไม่ต้องตัดนะครับ เอไม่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  ไม่ต้องเอาเปลือกออกนะครับ เนี่ยเพื่อนๆอืม อลังการจริงๆนะครับ เดี๋ยวลองให้เพื่อนๆดูนะครับ มีโอกาสมาก็ถ่ายให้ดูครับผม นะครับทางโน้นก็มีครับต้นหนึ่งครับ อ่าต้นนั้นก็ใช่ แต่ต้นนั้นจะ อ่าความสูงจะไม่เท่าต้นนี้นะครับ ถ่ายให้เพื่อนๆดู แต่ช่วงล่างก็โอเคอยู่ครับ สวยเหมือนกัน นะครับผม ต้นชาติยังรู้สึกว่าเหลืออยู่ สามต้นใหญ่นะครับอยู่โน่นอีกต้นหนึ่งนะครับ เอาริมทางนะครับผมริมทางอีกเป็นสี่ต้นนะครับ แล้วก็ทางริมนาสุดๆไกลๆนู่นครับต้นหนึ่งครับ มีอยู่สี่ต้นนะครับในนานะครับ <coughs> ต้นชาติใหญ่นะครับผม เพื่อนๆ โอเคครับเพื่อนๆครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ